สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Hoffman Racing 40 เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาแบรนด์ Hoffman เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งใน micro brand ที่ต้นกำเนิดอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็เพิ่งก่อตั้งมาได้ไม่ได้นานมากนะครับ ตั้งแต่ปี 2016 ที่ผ่านมานี่เองนะ โดยที่จุดเด่นของแบรนด์นี้นะครับก็คือเรื่องของการทำนาฬิกาที่จริง ๆ ดีไซน์ค่อนข้างจะเรียบง่ายดูมินิมอลดู simple นะครับ แล้วก็มีการจัดวางองค์ประกอบ จัดวางตำแหน่งต่างๆ นานาได้ค่อนข้างจะดีนะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือราคาทำออกมาได้เกินหน้าเกินตาของนาฬิกามากๆนะครับ ซึ่งก่อนที่จะไปดูนาฬิกากันเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูกล่องของเรือนนี้ก่อนนะครับว่าตอนที่เราสั่งมาเนี่ยเราได้อะไรบ้าง ซึ่งกล่องก็จะเป็นแบนๆยาวๆแบบนี้นะครับ เปิดมาด้านในก็จะเป็นกล่องสีดำอีกทีหนึ่งนะ มีชื่อรุ่นอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นกระดาษ certify ใบรับประกันอะไรก็ว่ากันไปนะ แล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะเป็นช่องนาฬิกาเรียบๆเลยนะครับ กล่องถือว่าไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ มาแบบเรียบง่ายมากๆ อันนี้ไม่ได้หวือหวาอะไรเท่าไหร่ โอเค เรามาดูที่นาฬิกากันเลยนะครับ ตัวนาฬิกาของเรือนนี้เนี่ยก็จะมาในสไตล์นาฬิกา chronograph มาตรฐานนะครับ แล้วก็มาในคู่สีแพนด้านะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย Hoffman เนี่ยเขาก็เน้นไปที่ดีไซน์ของนาฬิกา chronograph เป็นหลักนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไปดูบนตัวเว็บไซต์เขาเนี่ยก็จะเห็นเลยว่ามันมีขายอยู่แบบโอ้โหเป็น 10 20 สีเลยนะครับ มีการทำคู่สีต่างๆ นานาออกมาได้เยอะแยะน่าสนใจมากๆ แล้วก็โดยส่วนมากเนี่ยจะโซเอาหมดแล้วด้วยนะครับ คือจริงๆต้องบอกว่าเป็น micro brand ที่ทำออกมาไม่ได้เยอะมากนะ แล้วก็ถ้าเกิดไปดูบนเว็บเนี่ยจะเหลือให้ซื้อจริงแค่ไม่กี่เรือนเท่านั้นน่ะ ตอนที่ผมซื้อเรือนนี้มานะก็ต้องบอกว่าทั้งเว็บเนี่ยจากนาฬิกาประมาณ 20 เรือนนะครับ เหลือแค่ 2 สีนะครับ ก็คือ Panda ตัวนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็น Reverse Panda ดังนั้นก็ถือว่าเป็นหนึ่งแบรนด์ที่ขายดีแล้วก็ของหมดอยู่เรื่อยๆนะครับ ต้องหาจังหวะดวงดีประมาณนึงถึงมีการเติมสต็อกอะไรแบบนี้นะครับ โดยหน้าตาของเรือนนี้เนี่ยแน่นอนว่าพอมาแนวแบบพิมพ์นิยมแบบนี้ปั๊บนะ ก็จะดูดีแบบเป็นพื้นฐานอยู่ละนะครับ แต่ว่าจุดเด่นของเรือนนี้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเรื่องความ clean ความเรียบร้อยนะ เพราะว่าหน้าปัดด้านในเขาเนี่ยเขาใส่เท็กซ์มาแค่นิดเดียวอะแล้วก็ด้วยโลโก้เขาอะอันนี้โชคดีมากนะครับที่ Hoffman เนี่ยเป็นชื่อของทางคนก่อตั้งแบรนด์นะครับ แล้วก็ชื่อมันดูแบบโอเคด้วยนะ แบบไม่ได้มีการวางฟอนต์แล้วมันดูประหลาดอะไรอะ่ะ เป็นฟอนต์ที่สวยเลย แล้วก็ชื่อฟังดูอ่านง่ายอ่านเพราะดีนะครับ เขียนว่า Hoffman Original อยู่ด้านบนก็ดูแบบ clean clean โล่งๆดี ไม่ต้องมีสีอะไรเยอะ ส่วนด้านล่างก็สเปคการกันน้ำ50 เมตร ก็วางมาง่ายๆแบบนี้นะครับ ส่วน sub-dial ด้านในเนี่ยที่เป็นวงจับเวลานะก็จะมีการเล่นเป็นดีไซน์แบบเป็นวนๆกลมๆอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ผมว่าเป็นความเนี้ยบที่แบบค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์นะ คือทีแรกนาฬิกาใน range ราคาประมาณนี้เนี่ยผมก็เจอมาหลายเรือนแล้วล่ะนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยเจอเรือนที่แบบมันทำคุณภาพการผลิตมาค่อนข้างจะดีได้ขนาดนี้อ่ะ อันนี้ถือว่ามีความเนี้ยบมากกว่าที่ผมเคยเจอประมาณหนึ่งเลยนะครับ เวลาหมุนซ้ายหมุนขวาเนี่ยจะเห็นริ้วการขัดตรงนี้นะครับที่แบบมันเป็นวนก้นหอยเข้าไปเนี่ย คือแบบดีมากอะ่ะเนี่ยละเอียดสุดๆเลยนะครับ แล้วก็ทำมาคมกริบเลย การสกรีนตัวอักษรก็ทำมาดีสุดๆนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมเซอร์ไพรส์มากเลยก็คือเรื่องของกระจกของเรือนนี้นะ กระจกเป็น sapphire crystal นะครับ แล้วก็มีความยกสูงขึ้นมา แต่ว่าจะไม่โดมนะ จะมาแบบเรียบๆ ยกขึ้นมาจากขอบ bezel นิดนึง ซึ่งเป็นกระจกที่ตัดแสงดีมากนะครับ ดีเวอร์เลย คือเวลาหมุนเจอแดดเต็มๆอย่างเงี้ย มันจะแทบแบบ ไม่เห็นฝ้าเป็นริ้วชัดเลยนะครับ มันจะกระเจิงแสงค่อนข้างจะแบบทำให้หน้าปัดดูเคลียร์ ดังนั้นเวลาใช้งานปกติทั่วไปเนี่ย ต้องบอกว่าปกติแล้วหน้าขาวอ่ะมันดูหน้าปัดได้ชัดอยู่แล้ว แต่เรือนนี้มันยิ่งทำให้เราเห็นหน้าปัดด้านในได้เคลียร์มากขึ้นอีกนะครับ ก็เลยทำให้เราเห็นความด้านความเรียบร้อยของหน้าปัดได้ชัดมากๆ ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่ผมจับดูครั้งแรกผมค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะ แล้วก็มันทำให้เรือนนี้เป็นนาฬิกาที่สามารถถ่ายรูปได้ง่ายมากนะครับ คือถ่ายยังไงก็สวยเพราะว่ากระจกไม่สะท้อนเลยนะครับ ถ่ายรูปลง IG ลงโซเชียลเนี่ยไม่มีใครเชื่อว่าเป็นนาฬิการาคาหลักพันเลยนะครับ แต่ละคนจะคิดว่าแบบเป็นหลักหลายๆหมื่นหรือว่าหลักแสนทั้งนั้นเลยนะ อันนี้เท่าที่ผมลองมานะครับ ส่วนฟังก์ชันการทำงานเรือนนี้นะ ตัวเครื่องเนี่ยเป็นเครื่อง Seiko VK64 นะครับ เป็นเครื่อง chronograph ที่หลายๆแบรนด์เนี่ยใช้กันเยอะมากนะ แล้วก็เม็ดมะยมเนี่ยเป็น screw down crown สามารถคลายออกมาก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ดึงมาทีนึงหมุนตั้งเวลาได้เลยนะครับ เรือนนี้ไม่ได้มีช่องวันที่อะไรมาให้นะ คือจริงๆเขาจะใส่มาก็ใส่ได้ แต่ว่าเขาก็ตัดออกเพื่อให้แบบมันดูเรียบง่ายดูเนียนตานะครับ อันนี้ก็การตั้งค่าประมาณนี้ ส่วน sub dial ด้านซ้ายเนี่ยก็เป็นช่องไว้จับเวลา ส่วนด้านขวาก็เป็นช่องที่เอาไว้ดูเวลาในหลัก 24 ชั่วโมงนะครับ การจับเวลาก็กดปุ่มขวาบนแบบนี้ เข็มวิก็จะกวาดไปเนียนๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของเครื่องรุ่นนี้ของ Seiko อยู่แล้ว กดทีนึงก็หยุด กดด้านล่างก็ fly back กลับไปประมาณแบบนี้นะครับ ส่วนตัวขอบ bezel เนี่ยก็มี tachymeter มาให้นะ แล้วก็ไซส์เนี่ยกำลังลงตัวมากๆนะครับ ดูพอดีมากเลย เข้ากับตัว chapter ring ด้านในที่เป็นสีดำมากๆนะครับ ต่อเนื่องกันดี แล้วก็ตามสเปคเนี่ยเขาไม่ได้บอกมานะว่าเป็นวัสดุอะไรนะครับ ดังนั้นผมก็คิดว่าอาจจะเป็นตัวอลูมิเนียมแล้วก็เคลือบเงามานะ คือมันเกือบๆจะเป็นเซรามิกแล้วนะครับ ความรู้สึกผมอะแต่ผมคิดว่าราคาในช่วงประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ราคาแบบหลักพันน่ะยังไม่น่าจะให้เซรามิกมาได้นะ คือถ้าเกิดสุดท้ายนี่รู้ว่าเป็นเซรามิกจริงนี่แบบตื่นเต้นหนักกว่าเดิมอีกนะครับ อันนี้ก็ดูแล้วน่าจะอลูมิเนียมได้แหละนะครับ แล้วก็สีดำเงาสะท้อนแสงมาสวยมากๆเลยประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวเคสเป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมอึ้งนะ เพราะว่าทีแรกก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเลยแต่ว่าพอของมาถึงไอ้ตัวที่มันเป็นการขัดด้านมันทำมาดีมากเลยนะ มันคมกริบเลยแล้วก็เห็นระนาบการสะท้อนแสงที่แบบมันค่อนข้างจะเรียบนะครับ ส่วนที่แบบตัดมุมมาก็ตัดมาคมนะ แล้วก็ส่วนเชื่อมต่อขัดเงาเนี่ยเมื่อลองดูนะ เงาสะท้อนแสงเห็นมือเห็นอะไรผมได้แบบเล่นแสงได้ดีมากเลยนะ อันนี้ทำออกมาได้ดีมากจริงๆนะครับ คือเรียกว่าในช่วงราคานี้เนี่ยไอ้ตัวนี้ก็ยืนหนึ่งอันดับต้นๆในตลาดเหมือนกันนะ หาคนมาสู้ได้ยากพอสมควรเลยนะครับ เรียกว่านี่คือหนึ่งในการค้นพบนาฬิกาที่แบบน่าใช้งานสุดๆในบรรดา micro brand มากมายที่มันมีอยู่บนโลกได้แบบไม่น่าเชื่อมากๆนะครับ ส่วนขนาด case size อยู่ที่ 40 มิลเป๊ะเลยนะครับ ตามชื่อรุ่นเลย ความหนาอยู่ที่ 12.1 มิล lug to lug อยู่ที่ 47.6 มิล น้ำหนักชั่งออกมาอยู่ที่ 77 กรัมนะครับ ฝาหลังตัวเรือนก็เป็นโลโก้มาเรียบๆง่ายแบบนี้นะ สเปคการกันน้ำ 5 ATM แล้วก็มีตัวชื่อรุ่นบอกไว้นิดหน่อยนะครับ Sapphire Crystal อะไรแบบนี้ ฝาหลังก็จะเป็นแบบขันน็อตเข้าไปนะครับ การกันน้ำก็ถือว่าพอทนได้ทั่วๆไปนะ แต่ก็ไม่แนะนำให้เอาไปแช่น้ำหรือว่าโดนแรงดันอะไรเยอะมากนะครับ ส่วนตัวสายเนี่ยตามสเปคบอกว่าให้มันเป็นสายหนังวัวนะ ซึ่งก็ปั๊มลายจระเข้มาค่อนข้างจะดูดีนะครับ ใช้ได้เลยนะ ปั๊มลายตาใหญ่ๆมา แล้วก็ สายเนี่ยมีความนิ่มแบบเซอร์ไพรส์มาก ทีแรกอะเห็นสายมาหนาๆประมาณนึงนะครับ เสริมความนูนมาด้านบนด้วยเนี่ยผมคิดว่ายังไงก็น่าจะดัดยากนะ แต่ว่าเอาเข้าจริงนี่คือแบบนิ่มมากนะ อันนี้คือแบบ smooth นวลมากนะครับ สามารถดัดทรงได้แบบสบายๆเลย ใส่สบายตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลย อันนี้คุณภาพสุดยอดมาก แต่ว่าความยาวเนี่ยถือว่ายาวประมาณนึงนะ ก็แน่นอนนะครับ นาฬิกาเจ้าของอเมริกันเนี่ย โดยส่วนมากเขาก็จะแบบทำไซส์มาฝั่งอเมริกันฝั่งยุโรปนะครับ ดังนั้นเนี่ยสายก็สำหรับผมเนี่ยแอบยาวไปนิดนึง ต้องเจาะรูเพิ่มสักรูหนึ่งถึงจะใส่ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมลองขึ้นข้อให้ดูนะ คือเรือนเนี่ยผมยังไม่ได้เจาะรูสายเพิ่มอะไร เพราะว่าผมอะเวลาใช้เนี่ยผมเปลี่ยนเป็นสายอื่นนะครับ แต่อันเนี้ยผมลองให้ดูว่าถ้าเกิดเป็นรูสุดท้ายอะมันก็จะเหลือประมาณนี้นะครับ คนที่ข้อมือเล็กก็อาจจะต้องเตรียมอุปกรณ์เจาะไว้ล่วงหน้านะ อยู่บนข้อมือ 5.5 นิ้วหรือ 14 เซนก็ออกมาประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ย โอ้โห ใครจะไปเชื่อว่านี่คือนาฬิการาคาหลักพันนะครับ เพราะว่าหน้าตาเนี่ยดูยังไงก็ต้องมีหลักหมื่นแน่ๆนะครับ ไม่รู้กี่หมื่นก็ว่ากันไปอะแล้วก็ความ clean ความเรียบง่าย แล้วก็ขนาดของส่วนประกอบต่างๆ อย่างเช่น sub-dial ตำแหน่งการวางฟอนต์ต่างๆนานา พวกตัว text ต่างๆ นานานะครับ ตัว tachymeter ความหนา ความเงา ความเอียง slope ผมว่าเป็นการดีไซน์ที่แบบมันลงตัวมากนะ ผมว่าเขาทำมาได้ดีมากนะครับ อันนี้เรียกว่าแทบจะไม่มีอะไรต้องติเลยในเรื่องของดีไซน์ของเรือนนี้นะ ดังนั้นใครที่กำลังอยากจะได้นาฬิกาหน้าตาสไตล์แพนด้าในงบประมาณเบาๆอ่ะ ผมว่าอันนี้ยังไงก็ต้องตอบโจทย์เพื่อนๆแน่นอนนะครับ เชื่อได้เลยว่าใครที่ดูคลิปนี้ต้องมีโดนตกกันแน่ๆนะสำหรับเรือนนี้ ถือว่าแบบเป็นอะไรที่ยาแรงจริงนะ อันนี้บอกได้เลยว่าสุดยอดมากนะครับ ส่วนตัวสายก็ใส่สบายมากนะ คืออย่างที่บอกไปว่าสายมันนิ่มอ่ะ มันนิ่มแบบเซอร์ไพรส์เลยนะครับ อยู่บนข้อมือนี่คือแบบสุดยอดเลย โอบกระชับได้ดีนะครับ แล้วก็ความเป็นสายหนังจระเข้เนี่ยผมว่าเข้ากับนาฬิกาได้โอเคเหมือนกันนะ คือนาฬิกาเนี่ยจริงๆมาแนว simple minimal มาแนวเรียบร้อยนะครับ จริงๆให้หนังเรียบมาก็ได้นะครับ เป็นหนังวัวเรียบๆเลย เป็นสีดำไม่มีการเย็บด้ายมาอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าก็น่าจะดูไปทางเดียวกัน แต่ว่าพออยู่กับสายหนังจระเข้ก็ไม่ค่อยเขินนะ คือแบบดูเป็นนาฬิกาที่ใส่ไปทำงานได้ ใส่ไปแบบแต่งตัวแนวเดรสจัดๆก็ได้เหมือนกันนะครับ ใส่สูทผูกไทอย่างเงี้ย ผมว่าไปด้วยกันได้ดีเลย แล้วก็ texture จระเข้ก็ทำมาดูแพงประมาณหนึ่งด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนสายให้ดูนะครับ เพราะว่าจริงๆนาฬิกาหน้าแพนด้าเนี่ยเปลี่ยนสายง่ายมากนะครับ ง่ายมากๆเลย อันแรกเนี่ยจะลองเป็นสายยางจาก Artem นะครับ ก็เป็นสายยางแบบไฮบริดอะที่ texture ด้านบนจะเป็นผ้านะครับ อันนี้ก็ทำออกมาดีมากเหมือนกัน ขนาด lug size 20 มิลนะ หาสายไม่ยากเลยนะครับ นี่อยู่กับสีเทาออกมาประมาณนี้ โอ้โห ได้เลยนะครับ คือพอสายมันมีความ two-tone นิดนึงเนี่ย ก็ทำให้นาฬิกามันดูแบบไปด้วยกันได้ดีมากขึ้นด้วยนะ คือหน้านี้ไม่ค่อยห่วงอยู่แล้วนะครับ เปลี่ยนยังไงก็รอด ต่อให้เป็นสีแบบสายแดง สายน้ำเงิน สายเขียวก็ได้หมดเลยนะ อันนี้มันเป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งของหน้าแพนด้าอยู่แล้วนะครับ ก็คือเข้ากับทุกสีเลย นี่ อยู่กับสายเทา texture ออกแนวผ้าๆหน่อย แต่จริงๆมันคือยางนะ หลอกตาเรานิดนึงนะครับ ออกมาก็ประมาณนี้เลย โอ้โห สวยงามนะครับ สวยงาม ความกลางอะไรก็ถือว่ากำลังโอเคนะครับ ไม่ได้กางอะไรมากนะ คนข้อมือเล็กๆก็ใส่ได้สบาย คนข้อมือใหญ่ก็หายห่วงนะครับ อันนี้ก็ลงตัวดี การเล่นแสงก็แวววาวประมาณนึงนะครับ ไม่ได้เล่นเยอะอะไร ก็จะเงาแค่แบบพวกขอบ bezel แล้วก็จะเห็นสะท้อนแค่แบบพวกขอบกระจกที่มันตัดมุมมาเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ภาพรวม Sport ใช้ได้เลยนะครับ Sport เรียบร้อยมาก อันนี้ก็ option แรกนะครับ สายเทาๆนะ แล้วถ้าเกิดเป็นสายส้มจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวมาลองกันนะครับ นี่ออกมาประมาณนี้ ก็ได้นะ คือแบบมันก็ดูแบบเรโทรขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้นาฬิกามันดูขี้เล่นดูสนุกขึ้นเยอะเลยนะ ใครอยากได้แบบนาฬิกาใส่ไปเที่ยววันชิวๆวันพักผ่อนแบบลุยๆอะไรเงี้ยออกต่างจังหวัดนะครับ อยากสนุกสนุกหน่อยถ่ายรูปออกมาเด่นๆ อันนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับ เนี่ยลองดูเข้ากับหน้าขาวสบายๆอยู่แล้วนะครับ แล้วยิ่งหน้าขาวเรียบๆด้านๆ ไม่มี sunburst ด้วยเนี่ย อันนี้คือแบบ match สายแบบเพลินมากๆนะครับ ออกมากับสายส้มก็ประมาณนี้เก๋ๆดีนะครับ น่าจะถูกอกถูกใจใครหลายๆคนเลยนะสำหรับการจับสายประมาณแบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองแบบเป็นสายเรียบๆดูบ้างนะครับ เป็นสายสีน้ำตาลที่ feeling ก็น่าจะไปด้วยกันกับเรือนนี้มากๆนะ นี่ประมาณนี้นะครับ โอ้โห เจอกับสายน้ำตาลนี่แบบใช่เลยเนื้อคู่มากๆนะครับ อยู่บนข้อก็แบบนี้เลย นี่ออกมาแบบเป็นนาฬิกาที่ดูวินเทจขึ้นมาซะอย่างนั้นเลยนะครับ ทั้งๆที่แบบหน้าตาค่อนข้างจะดู modern เรียบร้อย simple มากๆนะครับ ก็ลองดูนะ เอาไปเปลี่ยนสายเนี่ยก็เปลี่ยนแนวนาฬิกาไปได้เยอะพอสมควรเลยนะ ไม่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะพาเขาแบบไปสู่การเป็นนาฬิกาวินเทจหรือว่าความเป็นนาฬิกา modern ความเป็นนาฬิกาเรียบหรูแค่เปลี่ยนสายก็ได้ feeling อันนั้นขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ลองไปเล่นกันดูได้นะ ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ ส่วนราคาของเรือนนี้นะครับ จากราคาป้ายหน้าเว็บเขานะจะอยู่ที่ 229 เหรียญนะครับ ก็คูณเป็นเงินไทยตกอยู่ประมาณ 7,800 7,900แถวๆนี้ ตีว่า 8,000ถ้วนแล้วกัน แล้วก็เวลาซื้อเข้ามาปั๊บก็โดนภาษีนำเข้าเข้าไปนะครับ 5%นะครับ บวก VAT อีก 7%ก็บวกขึ้นไปอีกประมาณ 8-900 ตีว่ารวมๆอ่ะซื้อได้ในราคาประมาณ 9,000 บาทนะครับ ซึ่งถือว่า 9,000 อ่ะโอเคมากเลยนะ เทียบกับนาฬิกาที่คุณภาพแบบนี้หน้าตาแบบนี้ แล้วก็เรื่องการ match กับสายที่มันเปลี่ยน look ได้หลากหลายแนวมากอ่ะเป็นอะไรที่เรียกว่าคุ้มมากจริงๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ผมค่อนข้างจะเชียร์เลยนะครับใครที่อยากได้ก็ลองสั่งมาดูได้นะ คาดว่าตอนนี้น่าจะยังไม่มีตัวแทนในไทยนะครับยังไงก็น่าจะต้องกดเอาจากเว็บไซต์เขาเป็นหลักนะครับซึ่งเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ใต้คลิปนะใครที่อยากได้ก็ลองไปเลือกกันดูนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ